ดีกว่าวันนี้วันศุกร์ใช่ไหมคุณมนัส
จูนจูนก่อน
จูนนิดนึงเอาไปสุขชาวบ้านช่วงใหม่ช่วงของเรานะคะที่มีทุกวันศุกร์กับคุณสุชาดาแก้วนางจะพาไปดูวิถีชีวิตชาวบ้านที่จังหวัดสมุทรสงครามจังหวัดที่ขึ้นชื่อเรื่องของการทำนาเกลือค่ะเธอเล่าให้ฟังว่าที่อื่นเดี๋ยวนี้เนี่ยนาเกลือเนี่ยนะคะกลายเป็นแรงงานต่างชาติมาทำแทนซะละเพราะว่า
ครับ ครับ แล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือเข้ามาทำเยอะ
เออกลายเป็นแรงงานไทยเนี่ยไปทำงานอุตสาหกรรมนาเกลือก็เลยกลายเป็นแรงงานต่างชาติแต่ว่าที่ตำบลบางแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามเขายังรักษาวิถีดั้งเดิมของชาวบ้านอยู่ยังทำนาเกลือกันอยู่นะคะติดตามสุขชาวบ้านกับคุณสุชาดาแก้วนางกันเลยค่ะ
อืม ครับ ใช่ครับ
ช่วงสุขชาวบ้าน สนับสนุนโดยซัสโก น้ำมันไทยที่คุณมั่นใจ
ใครที่มีโอกาสผ่านไปตามแนวถนนพระรามสองประมาณกิโลเมตรที่ หกสิบ จังหวัดสมุทรสงคราม ในช่วงอากาศร้อนๆแบบนี้ จะเห็นภาพกองเกลือตั้งเรียงรายเป็นแนวยาวกลางนาเกลือที่อยู่ติดตลอดริมถนน เมื่อแสงแดดมาตกกระทบ ก็จะเห็นแสงระยิบระยับสวยงามเลยทีเดียวค่ะ กองเกลือเหล่านี้ถูกเตรียมไว้ให้นักหาบเกลือขนไปไว้ที่โรงเก็บเกลือรอส่งขายต่อ อาชีพการทำนาเกลือถือเป็นอาชีพเก่าแก่ที่ถูกสืบทอดมารุ่นต่อรุ่น เพราะในสมัยก่อนใครที่มีนาเกลือก็จะลงทุนลงแรง หากใครทำไม่ไหวก็จะจ้างชาวบ้านที่อยู่ในละแวกเดียวกันมาช่วยกันรื้อเกลือและหาบเกลืออย่างที่เห็นค่ะ
ยี่สิบปีคือหาบแต่เกลือนี้เลย
อืม
ทุกวันต้องตื่นตั้งแต่กี่โมงอะคะ
หกโมงหกโมงกว่า
หกโมงกว่า ก็คือตื่นเช้ามาคือมาหาบตรงนี้เลย ต้องทำให้เสร็จ
อืม มันมันแล้วแต่เขากำหนดไงบางทีก็มีวันหยุด
อ๋อ
ไม่ทุกวันหรอก
อ๋อ
แต่หาบแต่หาบไหลไหลนาไงอย่างนี้อิสระป่าเนี่ยหาบเนี่ยเดี๋ยวได้แล้วสี่ร้อยบาทครับเดียว
อ๋อ
มาตอนหกโมงนี่เอง
ตรงนี้โอเคกว่าเนาะกว่าที่แบบไปทำงานอย่างอื่น
อ่าสี่ละ
ไม่ไหวค่ะคุณผู้ชมแบบ คือหนักมาก ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าแบบพี่ๆเขาสามารถแบกเกลือเหล่านี้เนี่ยได้ยังไงเอาเป็นว่าเดี๋ยว กิ๊กว่ากิ๊กไปทำอย่างอื่นดีกว่าค่ะเดี๋ยวไปช่วยโกยเกลือเขาดีกว่าค่ะ
จุดเด่นการทำนาเกลือของที่นี่คือชาวบ้านจะใช้อุปกรณ์ดั้งเดิมและแรงงานจากชาวบ้านในการเก็บเกลือ ต่างจากการทำนาเกลือที่อื่นที่ปัจจุบันจะนำอุปกรณ์ทุ่นแรงมาใช้แทน ส่วนแรงงานก็จะใช้แรงงานข้ามชาติมาทำ เนื่องจากปัจจุบันคนรุ่นใหม่ไม่นิยมทำงานนี้กันแล้ว โดยขั้นตอนการเก็บเกลือก็จะเริ่มจากรื้อเกลือ หากเกลือเป็นแผ่นแข็งก็จะใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่ากระทาซอยเกลือ ถัดมาก็จะชักเกลือเป็นแถว ก่อนที่จะซุ่มเกลือขึ้นให้เป็นกองค่ะ
ตอนที่เราหาบเนี่ยเราหาบถึงตอนอายุประมาณเท่าไหร่
สี่สิบยังหาบอยู่เลย
สี่สิบยังหาบอยู่เลยแล้วเริ่มไม่ไหวเพราะอะไรตอนนั้นปวดหลังหรืออะไรยังไงคะ
หาบ เพราะเรามีเรามีลูกจ้างเราก็จ้างเขาก่อนเราไม่มีลูกจ้างเราก็ต้องหาบเองทำเอง
เกือบห้าสิบปีที่ทำมาเนี่ยมีความสุขกับอาชีพตรงนี้ไหม
มันก็ดีนะ เราไม่ต้องไปเป็นไม่ต้องไปเข้าโรงงานให้ใครเข้ามาโขกมาตับมาว่าเราเหมือนกับอะไรแบบเนี้ยเราทำอิสระของเราเราเหนื่อยเราก็พัก พอนึกเหนื่อยหายเหนื่อยเราก็ทำแล้วต่อพูดง่ายว่าขยันก็ทำขี้เกียจเราก็พักเนี่ย
ร้อนร้อนไหมร้อนไหมแต่ละวัน
มันก็ร้อนแต่ว่าคนทำนาเกินนี่ไม่กลัวร้อนหรอก
คนทำนาเกลือไม่กลัวร้อน
ไม่กลัวร้อน
แค่นี้นี่คือเบาๆ
และเนื่องจากปัจจุบันมีนาเกลือที่เป็นของชาวบ้านไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เพราะชาวบ้านต่างทิ้งนาเกลือไปทำอาชีพอื่น พี่บุญปลอดเจริญฤทธิ์จึงคิดจัดตั้งโรงเรียนคนนาเกลือขึ้นมา เพื่อให้ความรู้ในด้านของการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากเกลือ เพิ่มรายได้ให้กับชาวบ้านนอกเหนือจากการทำนาเกลือค่ะ
เราดูว่ามันมีอะไร ถือว่าเออเด็กวัยรุ่นทั้งหญิงทั้งชายเรามาช่วยกันตอนนี้เด็กวัยรุ่นมันมาใหม่ปั๊บมันคิดใหม่คิดอะไรใหม่ๆเรามาช่วยกันคิดช่วยกันคิดแล้วให้ทำประโยชน์ให้มากที่สุดสมมติว่าเราอยู่โรงงานตื่นเช้ามาลูกเรามีลูกเต้าปั๊บเอาตังไว้หัวนอนเสร็จเราก็ไปกลับมาอ่ะลูกนอนแล้วกลับมาสองทุ่มเราไม่รักครอบครัวแต่ถ้าเราทำตัวนี้เช้าเราก็รักครอบครัวเรากินข้าวรวมกันอะไรต่างๆเราอยู่ด้วยกันครอบครัวรับรองว่าสังคมครอบครัวเรา
ความสุขเนี่ย
ความสุขด้วยสบายมากเลย
มากเลยค่ะ
ปัจจุบันที่ศูนย์เรียนรู้โรงเรียนคนนาเกลือจังหวัดสมุทรสงครามแห่งนี้ ได้คิดค้นผลิตภัณฑ์เพื่อสร้างมูลค่าของเกลือ ทั้งเกลือขัดผิว แป้ง และจูงใจให้คนรุ่นใหม่กลับมาพัฒนา รวมถึงสืบทอดการเป็นคนนาเกลือ อาชีพดั้งเดิมของที่นี่ ซึ่งนอกจากนาเกลือแล้ว ที่ตำบลบางแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม ยังมีความสุขจากวิถีชีวิตอีกมากมาย จะเป็นอะไรนั้นสัปดาห์หน้าต้องติดตามค่ะ อำพลทิพย์สุวรรณถ่ายภาพ สุชาดาแก้วนางยกทัพข่าวเช้า รายงานค่ะ
ท่าทางเก้กังมาก เดี๋ยวน้องกิ๊กต้องเอาเกลือไปขัดผิวนะลูก ออกแดดบ่อยช่วงนี้
ไม่ผมว่าเวลาเธอลง field แบบนี้เธอมีความสุข
เออ
นะได้อยู่กับชาวบ้านแบบนี้
สุขชาวบ้านทุกวันศุกร์แบบนี้ค่ะ
ใช่ครับ